Welcome to aprilalis Channel อ่านนิยายออนไลน์กับ aprilalis โปรดกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ นิยายเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ ถูกแต่งขึ้นภายใต้จักรวาลสมมุติ cakeverse มีการใช้คำพูดไม่สุภาพเพื่ออรรถรส และตัวละครบางตัวอาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ อ่านและเขียนโดย aprilalis ตอนที่ 6 5 วันแล้วที่นักสืบเอกชนอย่างมาร์ชตามติดชีวิตของ CEO แห่ง A-Line Modeling หรือแฟนใหม่ของแฟนเก่าของเขา บอกตรงๆว่าเขานึกอิจฉาคนที่มี skill การทำธุรกิจส่วนตัวไม่น้อย ที่สามารถสร้างกิจการบางอย่างขึ้นมาจากศูนย์ และทำรายได้เป็นกอบเป็นกำ บริหารทรัพยากรรวมถึงพนักงานหลักสิบขึ้นไปให้มีอาชีพได้ เพราะลำพังแค่เขาคนเดียวยังแทบเอาชีวิตไม่รอดในแต่ละวัน ถึงจะเสียดายช่วงเวลาที่เคยมีเงินเดือนกับงานประจำมากแค่ไหน แต่เขาจะไม่ยอมกลับไปเป็นตำรวจเหมือนอย่างที่เคยให้คำขาดกับคอปเตอร์เอาไว้เด็ดขาด มาร์ชกลั้นหาวเต็มกำลังด้วยความง่วงงุน ตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำ แม้จะเป็นช่วงกลางวันของฤดูร้อน เพราะภายในแทบไม่มีความแออัดจากลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเลย ไม่ไกลจากย่านออฟฟิศและที่ตั้งของ A-Line ก็แน่ล่ะ ร้านอาหารหรูขนาดนี้ จะให้พนักงานธรรมดาธรรมดามาทานบ่อยๆก็คงไม่ไหวหรอก คงไม่แปลกถ้าร้านจะโล่งและมีโต๊ะว่างมากมายขนาดนี้ คุณนักสืบสวมเสื้อเชิ้ตลายทางคลุมด้วยเสื้อสูทลำลองสีเบจและกางเกงขายาวทรงกระบอก จากคำแนะนำของพีคที่ให้เขาแต่งตัวภูมิฐานกันไว้ เผื่อวันดีคืนดีเป้าหมายแวะไปสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย จะได้ไม่ดูแปลกแยกและสะดุดตาจนเกินไป ถือว่ามีประโยชน์กับเขาเป็นอย่างมาก ไม่อย่างนั้นการมานั่งในร้านอาหารญี่ปุ่นราคาแพงแบบนี้ คงดูไม่แนบเนียนสักเท่าไหร่ ชายหนุ่มก้มมองเสื้อผ้าของตัวเองแล้วก็พรูลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่ นี่เขาต้องเจียดเงินค่าจ้างส่วนหนึ่งมาซื้อของดีๆใส่เลยนะนั่น ไม่รู้ว่าคุ้มไหมกับการรับงานนี้ แถมผู้ว่าจ้างของเขาก็เอาแต่ใจเสียเหลือเกิน ดวงตาเฉี่ยวเหลือบมองเป้าหมายที่นั่งเยื้องอยู่ไปทางซ้ายมือ เพราะเชนไม่ได้เลือกที่นั่งใกล้หน้าต่างหรือกระจก ทำให้เขาตัดสินใจมานั่งด้านในเพื่อไม่ให้อีกคนคลาดสายตา ชายหนุ่มสวมเสื้อเชิ้ตสีเทาหม่นดูเรียบง่าย แต่มีลูกเล่นจากเนื้อผ้ามันเงาและโทนเสื้อคลุมสีเดียวกัน เขาเดินตามเชนมาห่างๆตั้งแต่ที่ออฟฟิศ เพราะร้านนี้ตั้งอยู่ใกล้แค่เพียงอีกฟากหนึ่งของถนนเท่านั้น มาร์ชหัวเราะเบาๆกับตัวเอง เขานึกขันท่าทางของเชน ขณะเปิดดูเมนูในมือไปพลางเลือกอาหารด้วยความตั้งใจ เขาไม่ค่อยเห็นฟอกคนไหนทำหน้าจริงจังเวลาจำเป็นต้องเข้าไปนั่งในร้านอาหารทั่วไปสักเท่าไหร่ เพราะถ้าเป็นเขาคงจิ้มเลือกอะไรสักอย่างที่ราคาเบาๆมาทานไปแล้ว ในระหว่างที่มาร์ชกำลังทำความเข้าใจความคิดของ CEO หนุ่ม เสียงพนักงานต้อนรับก็ดังขึ้นที่หน้าประตู พร้อมกับร่างของใครบางคนที่ก้าวเข้ามาด้านใน ดวงตากลมสอดส่ายสายตาหาคนในความคิดเพียงครู่เดียว ก่อนจะเผยรอยยิ้มกว้าง ตอนนั้นเองที่เขาเข้าใจว่าเพราะเหตุใด เชนถึงได้ตั้งใจเลือกอาหารในเมนูนั้นนัก เพราะมีใครอีกคนกำลังมาร่วมโต๊ะด้วยยังไงล่ะ มาร์ชไม่รู้มาก่อนว่าวันนี้พีคจะมาทานอาหารกลางวันพร้อมกับเชน เพราะคนทั้งสองไม่ได้ทำตัวติดกันตลอดเวลาจนกลายเป็นเรื่องปกติ พีคตามมาสมทบกับแฟนหนุ่มช้าไปราวๆครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ เขาเดาว่าพีคคงมีงานติดพันอะไรบางอย่าง สังเกตได้จากการที่ช่วงนี้อีกคนดูวุ่นจนหัวหมุน คุณนักสืบพยายามทำตัวเล็ก และอาศัยหัวโค้งของโซนในร้านอาหาร เพื่อปกปิดตัวตนแม้จะไม่ค่อยช่วยอะไรสักเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นชายหนุ่มร่างสูงเกือบ 190 เซนติเมตร วันนี้พีคสวมกางเกงขาสั้นเสมอเข่า คู่กับเสื้อเชิ้ตหางยาวสีเหลืองสะดุดตา หากเป็นพนักงานบริษัททั่วไป คงโดนมองแรงถ้าขืนแต่งตัวแบบนี้มาทำงาน แต่ก็นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพีคได้รับอภิสิทธิ์ของการทำงานในแผนกคอสตูมหรือเปล่า ที่ทำให้อีกคนได้รับโอกาสให้สวมเสื้อผ้าที่แสดงถึงตัวตนของตัวเองได้อย่างชัดเจนแบบนี้ หรือไม่ก็อาจเป็นเพราะพีคเป็นคนสำคัญของเจ้าของบริษัท นักสืบหนุ่มคิด ขณะมองดูคู่รักทั้งสองส่งยิ้มให้กัน ก่อนที่พีคจะทรุดตัวนั่งลงบนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม และนั่นทำให้เขามองเห็นเสี้ยวหน้าด้านข้างของทั้งสองได้อย่างชัดเจน รวมถึงเสียงสนทนาที่พอจะจับใจความได้บ้าง แม้จะไม่ชัดเจนนัก พี่สั่งอาหารให้พีคแล้วหรอ ผู้มาใหม่ใช้ทิชชู่ซับเหงื่อบริเวณกรอบหน้า เพราะเพิ่งฝ่าอากาศร้อนจัดเข้ามาภายใน ทว่าน้ำเสียงของพีคยังคงสดใส เชนพยักหน้ารับเบาๆ ครับ พี่สั่งให้แล้ว ท่านประธานจำเมนูโปรดของผมได้ด้วยหรอครับ พีคแกล้งแหย่แฟนหนุ่มของตัวเองเล่นด้วยสีหน้ากวนๆ พลางมองดูคู่สนทนาถอดเสื้อคลุมพาดไว้บนพนักเก้าอี้ เพื่อให้นั่งทานอาหารได้อย่างสบายตัว แซลมอนซาชิมิกับซารุโซบะ ทานเหมือนเดิมทุกทีจำไม่ได้ก็แย่แล้วนะ ครับครับ เก่งมากเลยครับ มาร์ชกลอกตา ไม่เห็นจะได้เรื่องเลยให้ตายสิ เขาควรต้องมาเฝ้าเชนและสังเกตพฤติกรรมน่าสงสัยไม่ใช่หรือไง แล้วนี่อะไร เหมือนให้เขามาดูซีรีส์ลักหลังข่าวอะไรอย่างนั้น และถ้าพีคอยู่ด้วยแบบนี้ พักกลางวันนี้ก็คงไม่น่ามีอะไรให้เฝ้าระวังนักละมั้ง อันที่จริงที่ผ่านมา เขาก็ติดตามเชนไปตามที่ต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็แทบจะเป็นสถานที่ที่อีกคนต้องใช้เดินทางตามกิจวัตรประจำวันของเจ้าตัว อย่างที่พีคเคยเล่าให้ฟังแทบทั้งสิ้น เชนเริ่มต้นวันด้วยการขับรถจากบ้านถึงออฟฟิศประมาณ 9 โมงกว่า ถือเป็น CEO ที่ขยันทำงานใช้ได้ ลงมากินข้าวเที่ยงเลทกว่าคนอื่นบ้าง ตอนบ่ายถ้าไม่อยู่ออฟฟิศก็ออกไปพบแบรนด์ที่เป็น partner ที่เขาได้ยินมาจากพีคว่าเอไลกำลังเตรียมวางแผนโปรเจกต์ใหม่กันอยู่ ถ้าวันไหนที่ช่วงบ่ายเชนออกไปข้างนอก วันนั้นพีคจะไม่ได้กลับบ้านพร้อมเชน และจะขับรถส่วนตัวแยกมาทำงานกันคนละคัน และหลังจากที่เชนกลับถึงบ้าน ก็จะถือว่าหน้าที่ของเขาในวันนั้นสิ้นสุดลง ชุดอาหารกลางวันมาเสิร์ฟแล้วครับ เสียงพนักงานของร้านขัดจังหวะความคิดของนักสืบหนุ่ม เขายิ้มรับก่อนจะขยับตัวให้อีกฝ่ายวางชุดอาหารของเขาลงบนโต๊ะ พร้อมชาเขียวร้อนและกาน้ำชา มาร์ชรอให้พนักงานเดินกลับไป ก่อนจะแอบหยิบเค้กแคปซูลในกล่องออกมาทาน หลังจากที่เขาแสร้งทำเป็นดื่มด่ำกับปลาซาบะย่างเกลือในเซตอาหารของตัวเองได้สักพัก อาหารของพีคและเชนก็มาเสิร์ฟ พีคได้รับแซลมอนซาชิมิและซารุโซบะมาอย่างครบถ้วน ในขณะที่ฟอกหนุ่มสั่งสเต็กเนื้อวากิวให้ตนเอง มาร์ชนิ่วหน้าด้วยความประหลาดใจอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่เขานึกขึ้นได้ว่าเชนไม่กินเค้กแคปซูลเพื่อดำรงชีวิตอย่างที่พีคบอกจริงๆ ฟอกแต่ละคนมีความอดทนต่อความหิวโหยต่างกันไป บางคนอาจกินเค้กแค่เพียงวันละครั้ง บางคนจำเป็นต้องกินบ่อยกว่านั้น หรือบางคนก็อดทนได้นานเป็นวันๆ ซึ่งที่ผ่านมาระหว่างการจับตาดูเชน เขาไม่เคยเห็นอีกคนกินเค้กแคปซูลเลยแม้แต่ครั้งเดียว หมอนี่เป็นฟอกประเภทไหนกันนะ ไม่ชอบเค้กแคปซูลจริงๆ หรือมีคนอื่นกันแน่ หรือที่พีคดูไม่เร่งรีบให้เขามาสืบก่อนหน้านี้ รวมถึงบอกว่าอะไรๆเหมือนจะเข้าที่เข้าทางขึ้น เป็นเพราะเชนกลับมา กินพีคตามปกติแล้ว มาร์ชนิ่วหน้าอย่างคิดไม่ตก แต่แล้วความสงสัยของนักสืบหนุ่มก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะจู่ๆพีคก็ยื่นมือขวาออกไปหาคนตรงหน้าโดยไม่พูดอะไร มีเพียงแววตาเชื้อเชิญที่มาพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆข้างมุมปาก เชนเหลือบมองดูมือนั้นครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้าช้าๆ ไม่เป็นไรครับ พี่ยังโอเค นิดนึงนะ นะครับ มาร์ชมองตามการกระทำของพีคด้วยความสงสัยใคร่รู้ ก่อนจะสำลักชาร้อนที่เพิ่งยกจิบไป เมื่อในที่สุด เชนก็จับมือนั้น และจุมพิตลงบนหลังมือขาวต่อหน้าต่อตา หลังจากที่โดนอีกฝ่ายรบเร้า <coughs> มาร์ชรีบคว้าผ้าเช็ดมือมาอุดปากตัวเองแทบไม่ทัน เขาไม่คิดว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ที่นี่ เชนประทับริมฝีปากลงบนหลังมือ พร้อมกับขบเม้มผิวเนื้อเบาๆ เพื่อริมรสรสชาติหวานอมเปรี้ยวของเค้กตรงหน้า อย่างไรก็ตาม เขากลับรู้สึกว่าปฏิกิริยาตอบรับต่อการเชื้อเชิญของเชนนั้น ผิดวิสัยฟอกทั่วไป ท่าทีลังเลในตอนแรกหมายความว่าอย่างไรกัน ทว่าหลังจากที่ได้ชิมเค้กรวมถึงสูดกลิ่นหอมละมุนบนหลังมือ เชนก็ดูมีท่าทีผ่อนคลายขึ้นมาเล็กน้อย ดวงตาคมของมาร์ชยังคงถูกสะกดให้จ้องมองคู่รักทั้งสองด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดในอก มันเป็นความกระดากอายที่ปะปนไปกับความอยากรู้อยากเห็น เขาคิดว่ามันมีเพียงเท่านั้น เพราะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับพีคแบบในอดีตอีกแล้ว แต่เขายอมรับว่ากลิ่นเค้กของพีคยังคงกระตุ้นสัญชาตญาณฟอกและความทรงจำที่เคยมีร่วมกันอยู่ไม่น้อย ก็พวกเขาเคยมีเรื่องราวอยู่ในคลังตั้งมากมายไม่ใช่หรอ แต่มันก็แค่นั้นแหละ เสียงตะเกียบหล่นลงบนพื้น ทำให้มาร์ชรีบก้มเก็บมันด้วยความรวดเร็ว เขาเผลอปัดมันตกลงข้างหนึ่ง เพราะมัวแต่ปล่อยความคิดให้ล่องลอยไปเพียงเสี้ยววินาที แต่ทันทีที่เงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาของเขาก็สบประสานกับเค้กหนุ่มที่เบนสายตามาทางนี้พอดิบพอดี สุดท้ายแล้ว หัวโค้งของโซนอาหารก็ไม่ได้ช่วยป้องกันเขาจากสายตาของพีค พวกเขาสบตากันอยู่ครู่หนึ่งท่ามกลางความเงียบ เชนยังคงให้ความสนใจกับมือขวาเพื่อเติมเต็มที่ว่างในกระเพาะอาหาร ในขณะที่เจ้าของมือทำตัวไม่ถูกขึ้นมาเสียดื้อๆ พีคไม่รู้เลยว่ามาร์ชตามเชนเข้ามาถึงในร้านอาหาร แน่นอนว่ามันเป็นหน้าที่ของมาร์ชที่ต้องติดตามดูแฟนหนุ่มของเขา แต่ถึงอย่างไร พีคก็อดรู้สึกแปลกๆกับสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้ไม่ได้อยู่ดี ทานข้าวเถอะ บ่ายนี้น่าจะยุ่งมาก ในที่สุด เชนก็ปล่อยมือขวาของเค้กหนุ่มให้เป็นอิสระ อีกคนคงไม่ทันเห็นว่าพีคเผลอมองชายแปลกหน้าอีกคนที่นั่งอยู่ห่างออกไปหลายโต๊ะ เชนหยิบอุปกรณ์ทานอาหารขึ้นมา เพื่อเตรียมทานสเต็กวากิวหลอกๆ ที่เขาคงไม่ได้รู้รสชาติ พีคยิ้มรับก่อนจะเป็นฝ่ายหยิบตะเกียบออกมาแกะบ้าง เขาไม่ชอบความรู้สึกกระอักกระอ่วนแบบนี้เลย ครับ เดี๋ยวจะรีบทานให้หมดเกลี้ยงเลย แต่จะทำอย่างไรได้ ก็เขาตัดสินใจแบบนี้ไปแล้ว พีคเหลือบมองคุณนักสืบที่ยกมือเรียกพนักงานเพื่อเตรียมชำระเงินและออกจากร้านไปก่อนเวลาอันควร พีคไม่ควรทำแบบนี้อย่างที่มิวว่าไว้จริงๆ เปลี่ยนฉาก สมน้ำหน้าคนอย่างมึง เอาแต่ใจดีนัก คือประโยคแรกที่หลุดออกมาจากปากของมิว หลังจากฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นในร้านอาหารญี่ปุ่นของพีค เพื่อนของเขาโทรมาเล่าเหตุการณ์กระอักกระอ่วน ระหว่างตนเองและมาร์ชให้ฟังอยู่หลายนาทีด้วยความอัดอั้นตันใจ แต่เขาขอบอกเลยนะว่า พีคจะไม่ได้รับความเห็นใจจากเขาในเรื่องนี้อย่างแน่นอน มิวคิดขณะอ่านสรุปสกู๊ปข่าวที่เขาทำค้างไว้ก่อนที่พีคจะโทรมาขัดจังหวะ นึกสงสารมาร์ชจับใจที่ต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ ในสายตาของเขา มาร์ชเป็นแฟนที่ได้ชื่อว่าไร้เรื่องมือที่สามอย่างสิ้นเชิง ไม่เหมือนพี่เชนหรือคนคุยก่อนๆของพีคเลยสักคน เขาเคยคิดด้วยซ้ำว่าสองคนนี้น่าจะคบกันได้ยืดยาวกว่านี้ เพราะคบกันมาถึง5 ปี ตั้งแต่พวกเขาเพิ่งเริ่มต้นทำงานที่สำนักข่าวใหม่ๆ พีคและมาร์ชแตกต่างกันมากในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัว งานอดิเรก หรือแม้กระทั่งเป้าหมายในชีวิต แต่ก็คบหากันมาได้ตั้งหลายปี จนถึงขั้นย้ายมาอยู่ด้วยกัน ทะเลาะกันบ้าง หวานกันบ้างตามประสาคู่รัก แต่อย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละ ชีวิตคู่มันมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นมาก และเรื่องนี้คงไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้คนคบกันหรือเลิกกันเสมอไป ว่ากันว่าเค้กกับฟอกมีสายสัมพันธ์บางอย่างที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้สึกแน่นแฟ้นระหว่างคู่รัก เพราะต่างคนต่างก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่ามันฉาบฉวยจนน่าใจหาย มีฟอกและเค้กมากมายที่ต้องเลิกลา เพราะพฤติกรรมการกินไม่เลือกของฟอกที่มีเค้กเป็นของตัวเองอยู่แล้ว ก็คงไม่แตกต่างอะไรกับสิ่งที่พีคกำลังสงสัยในตัวแฟนหนุ่มคนปัจจุบันของตัวเอง มิวไม่เคยคิดสนับสนุนให้เพื่อนสนิทคบกับพี่เชนเลย เขาอยู่ในวงการนักข่าวมาเนิ่นนาน มีเพื่อนนักข่าวอยู่ในสายธุรกิจและแฟชั่นก็มาก พี่เชนเป็นฟอกที่ได้ชื่อว่าแพรวๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ด้วยรูปลักษณ์และฐานะที่ดีขนาดนั้น คงไม่มีใครไม่อยากเข้าหา แต่สุดท้ายการตัดสินใจจะคบหากับใครก็เป็นสิทธิ์ของพีค เขาพบว่าพี่เชนรักเพื่อนของเขามากกว่าที่คิด แต่ก็คงไม่มากพอที่จะทำให้อีกคนเลิกนิสัยมองหรือแซวคนนั้นคนนี้ได้ 100% ซึ่งพีคเองก็เคยบอกว่า แม้จะรู้ดีว่าอีกฝ่ายเป็นแบบนั้น แต่ถึงอย่างไรเจ้าตัวก็มั่นใจว่าพี่เชนรักและจริงจังกับตนเองแค่เพียงคนเดียว ฮ่า ให้มันได้อย่างนี้สิ มันไปเอาความมั่นหน้ามาจากไหน เขาเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าสุดท้ายเรื่องราวที่พีคตั้งใจค้นหาร่วมกับมาร์ชจะจบลงอย่างไรกันแน่ แต่กว่าจะถึงตอนนั้น สองคนนี้คงต้องรู้สึกกระอักกระอ่วนในใจแบบนี้ไปอีกสักพัก ต้องโทษความดื้อของพีคคนเดียวนั่นล่ะ อ๋อ โทษความใจอ่อนของมาร์ชที่ตกลงรับงานนี้อีกคนก็แล้วกัน พี่มิว พี่มิว เสียงนักข่าวรุ่นน้องร้องเรียกมิวที่กำลังจดจ่ออยู่กับโน้ตบุ๊กเพื่อทำสรุปสกู๊ปข่าวอยู่ในแผนก มีเพียงพวกเขาทั้งสองที่ประจำการอยู่ที่สำนักข่าว พร้อมกับข้อมูลกองใหญ่ที่ยังคงค้างเติ่ง ในขณะที่คนอื่นออกไปทำงานภาคสนามกันหมด ว่าไง แหกปากดังลั่นไปถึงแผนกข้างๆแล้วมั้ง นักข่าวหนุ่มขานรับ แม้ว่าดวงตาเรียวจะยังคงจดจ่ออยู่ที่หน้าจอ คู่สนทนาวิ่งหน้าตั้งเข้ามาถึงตัว ก่อนจะละล่ำละลัก เล่าสาเหตุที่ทำให้เขาต้องรีบแจ้งมาบอกคนพี่อย่างรวดเร็ว คดีทำร้ายร่างกายของพี่อะ เหยื่อที่มีนัดให้ปากคำกับตำรวจบ่ายนี้ เขาจะไม่เข้าแจ้งความแล้วนะ ฮะ อีกแล้วเหรอ มิวอุทานด้วยความประหลาดใจให้กับสิ่งที่ได้ฟัง แทบลืมงานที่ทำค้างไว้เมื่อครู่ไปเสียสนิท คนอายุน้อยกว่าพยักหน้าเสียจนผมเผ้ากระจาย สองรายแล้วนะที่ถอนแจ้งความไปแบบนี้ ไม่เคยพบเห็นเลย น้ำเกาศีรษะ เขาเพิ่งเข้ามาทำงานที่ News It ได้ประมาณปีกว่าๆ และถูกจับให้ทำงานคู่กับนักข่าวรุ่นพี่คนเก่งของสายอาชญากรรมอย่างมิว แน่นอนว่าคดีทำร้ายร่างกายที่เหยื่อถอนแจ้งความออกไปดื้อๆเป็นเรื่องประหลาดสำหรับเขามาก แต่ที่สำคัญมันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วเสียด้วยสิ มิวขมวดคิ้วอย่างใช้ความคิด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ฝากเขียนสกู๊ปต่อให้ที เดี๋ยวพี่ใส่ไว้ให้ในแชร์ไดรฟ์ นักข่าวคนเก่ง คลิกเมาส์ 2-3 ครั้ง ก่อนจะบันทึกงานที่ทำค้างไว้ลงในโฟลเดอร์ของแผนก ชายหนุ่มลุกขึ้นยืนเต็มความสูง และกวาดข้าวของจำเป็นลงในกระเป๋าส่วนตัวอย่างรวดเร็ว จนน้ำร้องทักแทบไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อน พี่จะรีบไปไหน มิวหันกลับไปตอบคำถามของเด็กหนุ่ม ก่อนจะก้าวออกจากแผนก เพื่อมุ่งหน้าไปหาใครบางคน พี่จะไปตามหาความจริง เปลี่ยนฉาก คุณไม่ต้องลำบากมาหาผมถึงที่นี่ก็ได้ คอปเตอร์เอ่ยกับคนตรงหน้าที่จ้องตอบกลับมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด วันนี้เขาหัวหมุนกับเรื่องที่ได้รับแจ้งว่า เหยื่อในคดีทำร้ายร่างกายที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในช่วงนี้ ไม่ต้องการเอาความกับผู้กระทำความผิด อย่างที่คุณรู้ดีนั่นแหละ เคสนี้เป็นเคสที่2แล้ว และนั่นคงเป็นสาเหตุที่ทำให้มิวมานั่งคาดคั้นให้เขาตอบคำถามอยู่แบบนี้ยังไงล่ะ ถ้าผมโทรมา คุณจะตอบคำถามผมไหมล่ะครับคุณสารวัตร ขนาดผมถามคุณต่อหน้าแบบนี้ คุณยังไม่เปิดปากตอบอะไรผมสักคำ จำที่เขาเคยบอกได้ไหมว่า มิวมักจะมีสีหน้ายิ้มแย้มในสายตาของเขา แต่อันที่จริงอีกคนก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละ เพียงแต่เวลาอยู่ในโหมดจริงจังเมื่อไหร่ มิวก็พร้อมที่จะเค้นความจริงจากทุกคนอย่างตรงไปตรงมา ยิ่งเข้าสู่ part ของการเป็นนักข่าวด้วยแล้ว คงไม่มีอะไรมาขวางความต้องการของมิวได้อย่างแน่นอน ถ้าให้พูดตรงๆ เขาเองก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับมุมนี้ของอีกฝ่ายสักเท่าไหร่ ผมพูดมากไม่ได้ คุณก็รู้นี่ ใช่ มิวรู้ดีว่าคอปเตอร์คงลงรายละเอียดเกี่ยวกับคดีอย่างลึกซึ้งไม่ได้ แต่เขาแค่อยากรู้เท่านั้นเอง ว่าเหยื่อคนล่าสุดถอนแจ้งความออกไปจริงอย่างที่ได้ยินมาหรือเปล่า แล้วอีกคนก็น่าจะให้คำตอบในเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ขนาดนี้แล้วคุณ นักข่าวสำนักอื่นก็รู้เรื่องนี้แล้ว ไม่งั้นน้องผมจะรู้ได้ยังไงว่าเหยื่อไม่เอาความดำเนินคดีแล้วน่ะ สารวัตรสืบสวนถอนหายใจยาวเหยียด เขาหนักใจพอสมควร เพราะคดีนี้มีอะไรให้ต้องสืบค้นอีกมาก แต่ในที่สุดชายหนุ่มก็พยักหน้ารับอย่างเสียไม่ได้ ก็อย่างที่คุณได้ยินมานั่นแหละ เขาเพิ่งติดต่อมาว่าไม่ต้องการเอาความกับคนที่ทำร้ายร่างกายแล้ว มิวไม่อาจเก็บสีหน้าประหลาดใจเอาไว้ได้ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เพราะเหตุใด จู่ๆเหยื่อถึงตัดสินใจแบบนี้ ทั้งๆที่ในทีแรกเจ้าตัวเข้ามาเป็นคนแจ้งความเองแท้ๆ นักข่าวหนุ่มนึกถึงสภาพร่างกายของเด็กสาวที่เพิ่งบรรลุนิติภาวะหมาดๆ เนื้อตัวเต็มไปด้วยร่องรอยแดงช้ำ มุมปากแตก ผิวกายถูกผลของความรุนแรงกลบจนไม่เหลือเค้าเดิม น่าหดหู่ใจเหลือเกิน แล้วพวกคุณจะทำยังไงต่อ ยังไม่ทันได้รู้เลยว่าอีกคนเป็นใครที่ทำเรื่องทุเรศแบบนี้ ส่วนคดีเก่าก็เหมือนกันเปี๊ยบ คุณไม่คิดว่ามันแปลกหรอ แปลกสิคุณ แต่คดีทำร้ายร่างกายเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน ถึงเจ้าทุกข์จะไม่ได้เอาความ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนทำจะลอยนวลไปได้ เรื่องนี้น่ะยอมความไม่ได้ มิวหยิบอุปกรณ์ขึ้นมาจดบันทึกเรื่องราวที่ได้ฟังจากสารวัตรสืบสวน ตามนิสัยนักข่าวด้วยความลืมตัว เพราะตอนที่เขาติดต่อคอปเตอร์ว่าจะมาหาที่นี่ เขาตั้งใจจะเข้ามาในฐานะคนรู้จักคนหนึ่ง ไม่ใช่นักข่าวของ News It แต่อย่างใด มิวนิ่งคิดตามคำบอก จากประสบการณ์ของเขา เคสแบบนี้มีอยู่ไม่กี่ปัจจัยที่ทำให้เหยื่อตัดสินใจไม่เอาความ หนึ่งในเหตุผลสำคัญเหล่านั้นคือความกลัว ว่าแต่กลัวอะไรกันนะ ยังไงทีมของผมก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมและสืบต่ออยู่ดี ตำรวจจะออกหมายเรียกและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป นักข่าวหนุ่มพยักหน้ารับ ดูแล้วหนทางสืบตัวคู่กรณีคงไม่ยากเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตาม เขายังรู้สึกสงสัยในคดีทั้งสองอยู่ไม่น้อย มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า ที่เกิดเหตุทำร้ายร่างกายขึ้นในเวลาไล่เลี่ย แถมยังถอนแจ้งความเหมือนกันอีก คุณคิดว่าคดีที่เกิดขึ้นมีความเชื่อมโยงกันหรือเปล่า มิวถามในขณะที่คอปเตอร์เริ่มขยับตัวบนเก้าอี้อย่างไม่เป็นสุข ผมเชื่อว่าพวกคุณคงตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เอาไว้แน่ เพราะเหตุเกิดในพื้นที่ของพวกคุณถึง2 ครั้ง อันที่จริง ผมคิดว่าจะเขียนประเด็นนี้ในสกู๊ปข่าวด้วยเหมือนกัน ดวงตาเรียวจ้องมองสารวัตรหนุ่มอย่างรอคอยคำตอบ ทว่าปฏิกิริยาตอบสนองของคอปเตอร์ ดูอยากจบบทสนทนาเรื่องนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณกำลังทำให้ผมลำบากใจนะ คู่สนทนาคลี่ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่พวกเขานั่งคุยกันอย่างจริงจังเกี่ยวกับคดี ดูเหมือนว่ามิวจะออกจากโหมดนักข่าวแล้วละมั้ง ผมแค่กำลังค้นหาความจริง เหมือนที่พวกคุณกำลังทำนั่นแหละ ใช่ พวกเขามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ต่างกันก็แค่วิธีการเท่านั้น แน่นอนว่าคอปเตอร์ไม่สามารถพูดถึงรายละเอียดในคดี หรือบางประเด็นที่ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัด เขาเข้าใจทุกอย่าง เพียงแต่ไม่ชอบความค้างคาใจ ทำให้รู้สึกตะหงิดตะหงิด ก็แค่นั้นเอง ไว้มีข้อมูลที่เปิดเผยกับสื่อได้ ผมจะรีบบอกคุณนะ ชายหนุ่มใจชื้นขึ้นเล็กน้อย ที่เห็นมิวกลับมาสนทนากับเขาด้วยสีหน้าผ่อนคลาย คอปเตอร์มองดูมิวเก็บเครื่องเขียนลงในกระเป๋า วันนี้อีกคนสวมเสื้อแขนยาวสีกรมท่า คลุมทับด้วยเสื้อยืดด้านใน ที่ดูรับกันดีกับหมวกบักเก็ตสีดำสนิท และนั่นทำให้เส้นผมที่ทำสีน้ำตาลประกายแดง ดูโดดเด่นแม้จะอยู่ภายใต้สิ่งปกคลุม แต่อันที่จริงมีคนรู้จักทำคดีก็สะดวกดีเหมือนกันนะ มิวพูดติดตลก ทำเอาคอปเตอร์ทำหน้ามูทู่ นี่คุณเห็นผมมีประโยชน์แค่นี้เองเหรอครับคุณนักข่าว ก็คงงั้นมั้ง อีกฝ่ายยักไหล่อย่างไม่ยี่หระ แม้ใบหน้าจะยังคงเปื้อนรอยยิ้มขำ เวลาคอปเตอร์ทำหน้างอแงก็ตลกไปอีกแบบ แต่แล้วก็ขมวดคิ้วมุ่น เมื่อสารวัตรหนุ่มทำท่าเหมือนจะพูดอะไรต่อ และนั่นทำให้เขากลับมาตั้งใจฟังอีกครั้ง เผื่อคอปเตอร์จะเล่าประเด็นสำคัญให้ฟังเพิ่มเติม มีอะไรหรอคุณ เย็นนี้คุณว่างหรือเปล่า มิวเลิกคิ้วก่อนจะเหลือบดูเวลาที่ข้อมือ ก็พอมีเวลาอยู่ กะว่าค่ำๆจะกลับไปตรวจสกู๊ปที่ฝากน้องทำไว้นะคุณ สารวัตรหนุ่มคลี่ยิ้มเมื่อได้ยินคำตอบที่น่าพึงพอใจ ยิ้มแบบนี้คงไม่ได้จะชวนคุยเรื่องคดีต่อใช่ไหม คราวนี้คอปเตอร์หัวเราะออกเสียงเบาๆ นี่เขาแสดงออกชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย จะชวนไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ไหนๆคุณก็มาแถวนี้พอดี มิวเม้มริมฝีปาก ดวงตาเรียวจ้องมองคู่สนทนาที่ยังคงยิ้มระรื่น นายตำรวจคนนี้นี่นะ พูดจาอ้อมโลกเป็นบ้าเลยให้ตายสิ ตอนนี้ผมไม่ได้คบกับใคร ฮะ ประโยคที่จู่ๆก็เอ่ยออกมาจากปากของมิว ทำเอาคอปเตอร์ถลึงตาโตด้วยความตกใจ มิวกลั้นขำเสียจนปวดแก้ม ครั้งที่แล้วคุณบอกว่าจะมาเอาคำตอบจากผมไม่ใช่หรือไง นี่ไงคำตอบของผม สารวัตรหนุ่มหัวใจเต้นระรัว ทำไมเขาถึงเป็นฝ่ายหูร้อนเสียเองก็ไม่รู้ ถ้าไม่ใช่เพราะความตรงไปตรงมาของคนตรงหน้า ก็คงเป็นเพราะความน่ารักและจริงใจ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนี่ละมั้ง จบตอนที่ 6 ติดตามนิยายเสียงเรื่อง Watching Over You รับจ้างสืบชู้ได้ทุกสัปดาห์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ